ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
โลโลครับ
ผมขอจับ ผมขอจับกลุ่มคนในข้อหาเสพยาคูนะครับ กับดมยากระยุงครับ
<laughs> เสพยาคู
ขณะนี้ตำรวจได้ล้อมด้าบ้านคุณไว้แล้ว
เหรอครับ
เออ เอฟบี
ขอให้คุณ
ไอ จะบุกแล้วนะครับ
F O F B I ด้วยเหรอครับ ผมแค่เสพยาคูเองนะครับคุณตำรวจ
ครับครับเอฟบีไอ
แล้วจะมีอีกหน่วยงานหนึ่งชื่อ
ครับ
เอฟ ยู โอ นะครับ จะบวกแล้วจะจะพร้อมจะพร้อมบุกบ้าน นิวนะครับ
ยู F ยู เอฟ โอ หรือเปล่า ยู เอฟ โอ หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ หน่วยกล้าตายครับ ลงไปปุ๊บแรงตก
ลง ลงไปปุ๊บตายเลยใช่ไหม
ลงไปปุ๊บแรงสุด สลึงน้ำมันขาด คิดทำงานกับกูครับ
นี่
แป๊บนึงแป๊บนึงรู้ไหมทำไมดาวถึงหายไปครับพี่
ทำไมครับน้องทำไมครับ
คนดมเกาไปครับ
ลงจะออกไป
โอ้นั่งดึงดาว
อย่างชอบเลย
นั่งดึงดาวทั้ง
ดึงแต่ดาวใช่ไหมวันวัน
ใช่ครับ ไม่ดึงอะไรเลยครับ
ครับน้องชื่ออะไรครับ
น้องผมชื่ออิงนะครับ
อิงเหรอครับน้องน้องอิงเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
น้องอิงน้องอิงอยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสมุทรปราการครับ
โอ้เด็กสมุทรปราการเขาหล่อหล่อเท่กันขนาดนี้เลยครับ
ก็อยู่แล้วอะครับแน่นอน
นี่แน่นอนน้องน้องอิงอายุเท่าไหร่ครับ
Hello,
อายุสิบเอ็ดเองครับ
ไม่เป็นได้ไงครับโอ้
นะคะ
แต่ผมอายุสิบสองครับ
โอ้แก
อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้นะ
นี่
ใช่ครับอายุ
นี่ นี่ เอาเรื่องใช่ไหม
ใส่ใส่ ใส่เดี่ยวนี่มันใส่เดี่ยวที่สกอยชอบใส่กันอะใส่เดี่ยว
<laughs>
ใช่ครับ
อันนั้นมันสายเดี่ยวไม่ใช่ใส่เดี่ยวแล้วมั้ง
อืม แล้วนั่งเดี๋ยวมาพี่
ไปไหนอ่ะ
แม่เรียกกล่อมน้ำมาเปล่า
<laughs> ไม่เรียกกอกดาว พี่แซวกันเองด้วยกูอย่างชอบเลย
น้ำมาเก๊กฮวยแต่มึงไปอะไรเก๊กจังอันนี้ไม่
เย่เย่ เอาอีกเอาอีก
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา
แป๊บนึงอ่านโพยก่อนอ่านโพยก่อน
ไม่ได้อยากระแวงครับแต่อดีตมันทิ่มแทงให้ระวัง
นี่ นี่ นี่มันใช่น้อยที่ไหนแล้ว เอา
แป๊บนึง เบื่อแล้วแป๊บซี่อะครับอยากโดนเก้าอี้ฟาดหัวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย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 เอาเรื่องไปที่ไหนแล้วเนี่ยคนเด็กคนนี้มันเอาเรื่องแกวะ ฮะ
โอ้อยากโดนเปิดว่ะอยากโดนเปิดว่ะครับ
เฮ้ยมึงเก่งเกันไปปะวะ
<laughs> มึงเก่งเกินไปปะวะ
Hello, ดูเกาะผมครับกับกับยักษ์
เก่งเกิน